ถ่ายเลยนะ ร้านพินดำเนินมะพร้าวน้ำหอมนะครับผม นี่นะครับเพื่อนนะ แคปหน้าจอได้นะครับเบอร์10 ลูกนะครับ มะพร้าวน้ำหอมก็เอาไปสับแล้วก็ไปขึ้นหิ้งได้ครับมะพร้าวนะสวยๆนะอันนี้ไซส์กลาง280ก็28 บาทเนาะ10 ลูกนะแล้วก็นู่นล่ะไซส์อะไร
ไส้เดียวกัน
อ๋อนั้น3 ถึง 10ขายยกสูงนะครับผม280ก็เท่ากับ28 บาทเนาะ มาได้นะครับอยู่ที่ อันนี้50 ลูกนะครับผมลูกละ15 บาทแต่ก็10 ลูกขึ้นไปก็ขายนะครับเพื่อนนะเป็นมะพร้าวน้ำหอมที่ก็สั่งไว้อ่ะ เป็นรถเล่ส่วนมากก็เป็นรถเล่ที่เขาไปเดิน ขับขายขอบคุณนะครับลูกอม มะพร้าวหอม บ้านแพ้วเนาะชื่อลูกอมเหรอ อ๋อเนี่ย ถามนะ10 บาทเหรอ อ๋อแล้วลูกเล็กอ่ะ
เล็ก8 บาท
อ๋อ8 บาท
20
อ๋อ20หลายราคานะครับเพื่อนนี่เนื้อแบบนี้เนาะ มะพร้าวเผานะครับผม เอาไปขายได้อ๋อลูกใหญ่50โอเค ขออนุญาตนะ50เหรอ
45 50
45 50อ๋อเป็นมะม่วงเนาะอ๋อลูกเดียวก็ขายนะครับผมเดี๋ยวชิมก่อน อ๋อตรงนี้ก็จะมีพวกน้ำเป็น น้ำฝรั่ง แล้วนี่ล่ะ
น้ำเฉาก๊วย
อ๋อชาว
3 บาท
13 บาทน้อง
นี่เป็นบะบุ
อบปลาอบ ปลาต้มไหมล่ะ
ข้าวต้ม
ปลาต้มเรากำลัง25 บาทเลยน่ากิน อันนู้น28 บาทครับ28 บาท แล้วก็อันนี้ว่าปลาลั่นน้องเนี่ยเนาะปลาลั่นครับ40 บาท3 ลูกนะครับผม แล้วก็35มีลูกเล็กลงมา40 บาทเนี่ย สีออกแดงๆครับผม น่ากินนะเนี่ย40 บาทลูกก็จะเล็กลงมาหน่อยนะครับเพื่อนนะ อันนี้37นะครับผม มาเลยครับผม แล้วก็ลูกใหญ่ๆนะลูกใหญ่ๆเลย ถ้าใหญ่ก็มีนุ่น55 บาท นี่ก็สีออก เหลืองๆเนาะ ด้านในก็จะทำแพ็คกล่องนะครับเพื่อนนะ มันก็25 บาท ฝรั่งนะครับผมนุ่น40 บาทสวัสดีครับอยู่กับช่องลุงน้อย channel นะครับวันนี้ลุงน้อยมาอยู่ที่ตลาด ผลไม้ฤดูกาลนะครับผมจะพาเพื่อนมาดู มะพร้าวนะครับก็ฝรั่งแช่บ๊วยนะครับผมอยู่ที่ซอยที่10นะครับผมไปติดตามรับชมนะครับผมไปเลยครับ นี่จ้ะ นี่นะครับผมซอย10นะครับ มะพร้าวแล้วก็ ฝรั่งแช่บ๊วยนะครับ อยู่ที่อาคารผลไม้ฤดูกาลนะครับ ซอย 10นะครับผม มีตั้งแต่ซอย 1 ซอย 10ฮะขายอยู่ไหนเนี่ย
ขายอยู่ไทยธานี
เหรอซอยไหนตอนนี้
ตอนนี้อยู่ซอย9
เหรอที่มาถ่ายนี่แหละ
ก็มาขาย
มาถ่ายทำ
ออกมาถ่ายทำโอ้ดีนะนี่
มะพร้าวนี่ขนุนก็
ส่งไปเดี๋ยวกดไลค์กดไลค์
ถ่ายไปแล้วนะไปดูด้วยนะ
เดี๋ยวนะ
ลุงน้อย channel ลุงน้อย channel
ไลค์ channel เหรอ
ตลาดขนุนนะขนุนนะขนุนแกะ โอเค <laughs> FC ครับผม ไปนะครับผมติดตามไปได้ครับผม ไป มะพร้าวนะครับผมซอย 10นะแล้วก็มีฝรั่งแช่บ๊วยแล้วลุงน้อยจะพาเข้าไปชมนะ นี่นะครับซอย 1ถึงซอย 28นะครับผม ดีเจอ FC นะครับผมนี่ครับ ไปนู่นเลยนะซอยยาวเลยนะเขาเป็นล็อกๆนะครับผมเพื่อนนะเข้ามาชมนะครับผมสวัสดีครับฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลขนุน <laughs> ขนุนลุงน้อยถ่ายทำไปแล้วนะเนี่ยนะขนุนถ่ายไปแล้วนะครับเพื่อน มาชมแล้วครับเนี่ยนะ ขนุนซอย 9มาดูรับชมได้เลยนะครับติดตามรับชมไปชมได้นะครับ คลิปก่อนหน้านี้ลุงน้อยทำไปแล้วนะ ขนุนสับปะรดอะโวคาโดทำไปแล้วนะครับผม ไปติดตามรับชมได้นะครับผมลุงน้อย channel ครับผม เดี๋ยวลุงน้อยจะพา มาดูมะพร้าวแล้วก็ ฝรั่งแช่บ๊วยนะครับผม ซอย 10นะครับผม สวัสดีครับขออนุญาตนะ ถ่ายเลยนะ ร้านพินดำเนินมะพร้าวน้ำหอมนะครับผม นี่นะครับเพื่อนนะ แคปหน้าจอได้นะครับเบอร์โทรตามนี้นะ อันนี้มะพร้าวน้ำหอมนะครับเป็นถุงๆเลยนะ ร้านพิมพ์ดำเนินนะครับผม ถุงเท่าไหร่ ขายยังไงถามนะ320เนาะกี่ลูกครับ มีกี่ลูก
10 ลูกครับ
10 ลูกเนาะ320ก็เท่ากับ132 บาทนะครับผม10 ลูกนะครับ มะพร้าวน้ำหอมก็เอาไปสับแล้วก็ไปขึ้นหิ้งได้ครับมะพร้าวนะไปสวยนะ แล้วก็เอาไปกินก็ได้ครับ32 บาทลูกละ32 บาท320 10 ลูกนะครับผม ที่จะมะพร้าว ร้านพินดำเนินมะพร้าวน้ำหอมนะครับผม โอเคครับผมไปเข้าไปชมด้านในขอบคุณนะครับจ้ะแนะนำตลาดให้จ้ะ ตอนเช้ามันเยอะกว่านี้เหรอหมดได้ไง
ครับในหมดแล้วครับ
อ๋อมันหมดเนาะมาเนี่ยนี่บ่ายโมงแล้วบ่ายโมง26 นาที ช่วงเช้าจะเยอะกว่านี้เปิดกี่โมงเนี่ยตลาดเนี่ย
ตี 4ครับ
ตี 4
ครับ
ปิดกี่โมง5 โมงเย็นเหรอ
ครับ
อ๋อตี 4ถึง5 โมงเย็นเนาะมาได้นะตี 4ตี 5มาได้นะครับผม เพราะว่าเช้าของก็จะเยอะเนาะ <laughs> วันนี้มาสายรอบบ่ายแล้วนะก็ยังมีนะครับผม โอเคขอบคุณนะครับผมจ้ะ มาได้นะเพื่อนนะมีมะพร้าวน้ำหอมแล้วก็เป็นลูกๆก็มีนะ นี่จ้ะ มีทั้งสองฝั่งนะฝั่งนู้นมันหมดแล้วลุงน้อยไม่ได้เดินเข้าไปนะ เดี๋ยวลุงน้อยก็จะเดินไปตรงที่มีนะ สอบถามราคาแล้วก็ อ๋อร้านเดียวกัน ร้านเดียวกันราคาเดียวกันเหรอนี่เท่าไหร่
นี่ใส่กลาง
อันนี้ไซส์กลาง
280
280ก็28 บาทเนาะ10 ลูกนะแล้วก็นู่นล่ะไซส์อะไร
ใส่เดียวกัน
อ๋อนั้น32ใช่ไหม
220
อ๋อ220
นี่320
320อ๋อมันก็จะลูกจะใหญ่เนาะ
ใช่
เออสามไซส์มีกี่ไซส์อ่ะอันนู้นอ่ะ อันนู้นเท่าไหร่
ใส่ลูกแหลก
ไซส์เล็กเหรอกี่บาท
เดียวกัน
อ๋อ28 280 บาทนั้นถุง10ขายยกถุงนะครับผม280ก็เท่ากับ28 บาทเนาะ มาได้นะครับอยู่ที่ร้านพิน ดำเนินครับผม ซอยยาวนู้นจากนู้นนะร้านเดียวกันครับผมมาถึงนี้แหละมาได้นะครับเช้าเช้าตี 4มาได้เลยนะ มันมีเช้าเช้าก็จะเยอะกว่านี้นะ อันนี้สายแล้วครับผมบ่ายช่วงบ่ายนะตรงนี้ก็เป็นมะพร้าวน้ำเผา อันนี้50 ลูก ขออนุญาตนะ ลูกเท่าไหร่15 บาทเหรอ อันนี้จะถุงละกี่ลูกอะ เท่าไหร่นะ อันนี้50เหรอ อ๋อ10 ลูกก็ขายถูกขาย15 บาท15 บาทใช่ไหม อ๋อ15 บาทอันนี้50 ลูกนะครับผมลูกละ15 บาทแต่ก็10 ลูกขึ้นไปก็ขายนะครับเพื่อนนะเป็นมะพร้าวน้ำหอมที่ รถเล่เขาไปขายนี่แหละ ร้านอะไรระวังเนี่ย นี่นะจ๊ะ อ๋อเนี่ย ใช่ไหม ครับผม โอเคครับผมไปชมด้านในต่อเลยครับผม นี่นะครับผม เป็นมะพร้าวเผานะครับผม15 บาท ค่ะขอบคุณนะครับนี่ลูกค้าจองไว้แล้วเนาะส่วนมากอันนี้เขาสั่งไว้อ่ะ เป็นรถเล่ส่วนมากก็เป็นรถเล่ที่เขาไปเดิน ขับขายขอบคุณนะครับผมครับ ไปต่อนะครับผมด้านในนะ15 บาทครับมะพร้าวเผาน้ำหอมนะ นี่จ้ะเดี๋ยวลุงน้อยก็พาเดินชมไปเรื่อยๆนะ ตรงนี้ก็จะเป็นมะพร้าวน้ำหอม หลายไซส์หลายขนาด อันนี้เท่าไหร่ถามหน่อย
เท่าไหร่ ฮะ
28อ๋อไซส์อันนี้28 บาท10 ลูกเนาะ
ครับ
280 บาทนะครับผม ร้านอะไร
ลูกอมเหรอ ลูกอม
ลูกอม มะพร้าวหอม บ้านแพ้วเนาะชื่อลูกอมเหรอ อ๋อเนี่ยอ๋อลูกอม ตุ่ม ลุงตุ่มผลไม้ ลูกอม <laughs> อ๋อลุงอมขอบคุณครับผมร้านเดียวกันเนาะจ้ะจ้ะแนะนำให้นะ นี่นะจ๊ะร้านลูกอมตุ่ม ผลไม้ขออนุญาตนะครับเฮีย ถ่ายเนาะ ถ่ายได้ไหมครับ แนะนำให้นะถ่ายได้ไหมครับ ถ่าย <laughs> ขอถ่ายคลิปเลยนะครับครับผม นี่นะครับผมอ๋อมะพร้าวน้ำเผาลูกเท่าไหร่คะ ถามหน่อย
10 บาทครับ
10 บาทเหรอ
ครับผม
อ๋อแล้วลูกเล็กอ่ะ
เล็ก8 บาท
อ๋อ8 บาท
ลูกใหญ่ 20 ครับ
อ๋อ 20 บาทมีหลายไซส์เนาะ
ครับมีหลายไซส์ครับ
อันนี้ขายส่งกี่จาน
10 ลูกครับ
10 ลูกขึ้นไปเนาะ
ครับผม
เออ10 บาทก็มีอันนี้เท่าไหร่นะ
8 บาท
อ๋อ8 บาทเนาะอ๋อไซส์8 บาทมีลูกใหญ่ก็มีก็จะ10 บาทขึ้นไปนะครับผม
20 บาทครับ
20 บาท อันนั้นเท่าไหร่20
ครับผม
8 บาท10 บาทนะครับผมมีหลายราคานะครับเพื่อนนี่เนื้อแบบนี้เนาะ มะพร้าวเผานะครับผม เอาไปขายได้ครับไปแช่ตู้เย็นๆนะตู้แช่เย็นๆ ขอบคุณครับเดี๋ยวชม นี่นะครับผม ขออนุญาตนะครับเฮียนะ เดี๋ยวแนะนำร้านให้ครับผมเนี่ยครับร้านกลุ่มผลไม้ลูกโอมนะครับผมมะพร้าวเผามะพร้าวน้ำหอม บ้านแพ้วนะครับเบอร์โทรนะเพื่อนนะ สอบถามได้ครับเบอร์โทรนะครับผม แล้วก็ มะพร้าว ฝรั่ง อันนี้แช่บ๊วยนะครับผม มะม่วงแช่บ๊วยนี่จ้ะ ถุงเท่าไหร่ครับ
50 ครับ
50เหรอ
ใหญ่50
อ๋อลูกใหญ่50โอเค ขออนุญาตนะ50เหรอ
4 5 50
45 50อ๋อเป็นมะม่วงเนาะ
เป็นมะม่วงแก้วมิ้น
อ๋อแก้วขมิ้น
ครับ
อ๋ออันนี้50อันนี้45เป็นลูกใหญ่เนาะประมาณ
ครับผม
อันนี้ไซส์3ลูกเหรอ
3 ลูกครับ
3 ลูก50อันนี้45แก้วขมิ้นนะครับ
ครับ
แช่ โอเคแล้วก็เนี่ยครับ มะพร้าว
นี่ลูกละ20 บาทครับ
อ๋อลูกเดียวก็ขายเหรอ
ครับผม
เดี๋ยวหิวน้ำคอแห้งแล้วขอสักลูกได้ไหม เฉาะ <laughs> เดี๋ยวอยากกินถ้าเห็นนะ มันเย็นๆนะครับผม เนี่ยจ้ะอ๋อลูกเดียวก็ขายนะครับผมเดี๋ยวชิมก่อน อ๋อตรงนี้ก็จะมีพวกน้ำเป็นขวดเนาะ
ขวดครับ
อันน้ำอะไรครับเนี่ย
แนะนำว่านจระเข้ครับ
อ๋อว่านหางจระเข้ขวดเท่าไหร่ครับ
ก็มีครับ
ขวดเท่าไหร่เนี่ย
5 บาท
15 บาทเนาะมีว่านจระเข้แล้วก็อันนี้อะไร
น้ำฝรั่งบวง
น้ำฝรั่ง แล้วนี่ล่ะ
น้ำเต้าก๊วย
อ๋อเฉาก๊วย15 บาท
ครับกระเจี๊ยบก็มี
หวานเจี๊ยบ
กล้วยก็มี
เฉาก๊วยก็มี15 บาทแล้วก็มะพร้าว
น้ำมะพร้าวก็มี
อย่างเงี้ยเท่าไหร่นะ
อันนี้ลูกละ30
30ใหญ่นะ
ครับ
20 30เนาะ เดี๋ยวน้อยคอแห้งกินสักลูกก่อน อ่ะ ชิมลูก20เนาะ
ครับ
ครับ โอ้มาเดินมานี่เหนื่อยมากินได้นะครับผม เนี่ย คอแห้งก็กินได้แล้วก็ <laughs> นี่ เรียบร้อยแล้วครับหวานเจี๊ยบเลย ไปต่อครับไป เนี่ยครับอยู่ข้างๆกันกับร้าน ขนุนนะครับผม ร้านขนุนแล้วก็ ส้มโอนะครับผม อยู่คนละซอย ลุงน้อยพาเดิน ไปให้สุดนะครับผม เนี่ยมะพร้าวเผาน้ำหอมนะครับผม ร้านวิจารณ์ผลไม้เผานะครับ มะพร้าวเผา เนี่ยครับผมมาชมได้นะครับลูกละ 7-8 บาท ขออนุญาตนะลูกเท่าไหร่ครับ
อันนี้10 บาทครับ
10 บาทเนาะแล้วลูกใหญ่ล่ะ
อันนี้13 บาท
13 บาทน้อง
นี่เป็นเบอร์บุ
อบมะพร้าวอบ มะพร้าวต้มไหมล่ะ
ข้าวต้มครับ
มะพร้าวต้มเราก็เรียกมะพร้าวเผาเนาะ
ข้าวต้มเผาๆเหมือนกัน
อันเดียวกันเนาะอันเดียวกันแหละมันหอมๆครับผม
อันนี้แก่อันนี้อ่อน
แก่กับอ่อนเนาะมีแก่มีอ่อนเนาะ
ครับ
เท่าไหร่นะ
อันนี้10 บาทอันนี้15 บาท
อ๋อ15 บาทแต่ลูกใหญ่หน่อย
ครับ
จ้ะ นี่ล่ะ
อันนี้13 บาทอันนี้
13 บาท
มันจะมีตำหนิ
จำนี่เนาะ พอขายได้ก็ไปแช่กินแช่เย็นๆแล้วก็กินมันก็หวานเนื้อกินเนื้อได้ด้วยเนาะ อร่อย <laughs> นี่โอเคขอบคุณนะครับผม
ครับ
ครับผมนะครับ วิจารณ์เหรอวิจารณ์มะพร้าวเผานะครับผมเบอร์โทรตามนั้นนะเพื่อนนะอยู่ที่ซอย
ไป10
10เนาะ แล้วนี่ล่ะ
อันนี้หมดแล้ว
หมดแล้วเนาะขายโลเท่าไหร่ขายลูกเท่าไหร่
อันนี้28 บาท
ลูกใหญ่ก็มี28 บาทถุงละนี่30 ลูกเหรอ28 บาทโอเคครับผมมาได้เช้าๆของก็จะเยอะเนาะ <laughs> วันนี้มันสายแล้วมันบ่ายช่วงบ่ายเนาะโอเคครับผมครับผม มาเดินช่วงบ่ายนะบรรยากาศนี่ครับสองฝั่งนะเพื่อนนะ มะพร้าวเผาเอาไหม เอาไปขายแบบเป็นแช่เย็นแบบนี้ก็ได้ครับอันนี้ มะม่วงแช่บ๊วย มะม่วงบ๊วยนะครับผม25 บาทนี่ครับ แล้วก็อันนี้ก็25ฝรั่ง เดี๋ยวดู ฝรั่ง25 บาทเลยน่ากิน อันนู้น28 บาทครับ28 บาท แล้วก็ อันนี้ก็45 48ของฝรั่งนะลูกใหญ่นะครับผม อย่างอันนี้มะม่วง50 บาทครับผม เป็นสีสีก็มีนะ ฝรั่งเนาะฝรั่งแช่บ๊วยสี ออกส้มๆแดงๆ30 บาท45 บาทมีครับผม แต่นี่ว่าฝรั่งน้องเนี่ยเนาะฝรั่งครับ40 บาท3 ลูกนะครับผม แล้วก็35มีลูกเล็กลงมาหน่อยครับ แช่บ๊วยแล้วก็นุ่นสีแดงเป็นฝรั่งนะครับเพื่อนนะ40 บาทเนี่ย สีออกแดงๆครับผม น่ากินนะเนี่ย40 บาทแพ็คละ40นะครับเป็นต่อแพ็คนะ นี่จ้ะ ร้านเฮียออสฝรั่ง แป้น แปรรูปมะม่วงแปรรูปนะครับผมเบอร์โทรตามนั้นนะครับเพื่อนนะมาดูได้เนี่ยอยู่ตรงกลางซอยนะโซนหลังนะครับผม มาชมได้ครับผม มะพร้าวเผาน้ำหอมแล้วก็ฝรั่งแช่บ๊วยพวก ฝรั่งมะม่วงแช่บ๊วยนะครับผม ตรงนี้ก็มีเหมือนกันนะครับผม เนี่ยราคาก็จะขออนุญาตนะครับเนี่ยขอแนะนำให้ อันนี้โชคบุญช่วยนะครับผม นู่นนะครับฝรั่งแช่บ๊วยนะครับผม เบอร์โทรติด แคปหน้าจอได้นะครับเพื่อนนะ สนใจก็โทรมาสอบถามนะ อันนี้40 บาทฝรั่ง4 ลูกนะครับผม แล้วก็32ประมาณ4ลูกก็ลูกก็จะเล็กลงมาหน่อยนะครับเพื่อนนะ อันนี้37นะครับผม มาเลยครับผม แล้วก็42ก็58อันนี้ฝรั่ง อันนี้58ครับผม นี่จ้ะ นี่ราคาส่งใช่ไหม อันนี้ซื้อกี่แพ็ค กี่แพ็คก็ได้ครับราคานี้ครับ มาได้นะครับอยู่ที่ซอย10นะครับผม ตลาดผลไม้ฤดูกาลซอย10นะครับเพื่อนนะ ฝรั่งแช่บ๊วยมะพร้าวนะครับผมแล้วก็ มะม่วงแช่บ๊วยก็มีนะ โอเค ของครับเนี่ย จะแนะนำให้นะ ร้านบุญ โชคบุญช่วยนะฝรั่งมะม่วงแช่บ๊วยครับผม <laughs> เนี่ยฝากร้านหน่อยครับ
ฝากอุดหนุนด้วยนะร้านช่วยคุณช่วย
ครับผมซอย10เนาะ ฝรั่งมีฝรั่งอย่างเดียวครับเนี่ย อ๋อฝรั่งพวกฝรั่งพวกมะม่วงแช่บ๊วยเนาะโอเคขอบคุณครับ เนี่ยครับมาได้นะครับผม แพ็คเดียวก็ขายใช่ไหม
ใช่ใช่ค่ะ
แพ็คเดียวก็ขายนะครับผม นี่จะมาซื้อไปกินได้นะครับใครมาซื้อของตลาด ซื้อผลไม้อย่างอื่นก็แวะมาได้นะครับอยู่ที่ซอย10นะครับผมฝรั่งแช่บ๊วยมะพร้าวน้ำหอมครับผม โอเคครับผมครับผมครับเนี่ยครับ เนี่ยครับผม นี่จะเดี๋ยวน้องน้อยเดินโชซับ ทวีโชคนะครับตรงข้ามกันเนี่ยแหละ แล้วก็เบอร์โทรตามนู้นนะครับนู้นนะ สวนผลไม้ขออนุญาตนะ จ้ะเดี๋ยวขอ แนะนำร้านให้นะครับผม อันนี้35 บาทนะครับผม เป็นมะม่วงแก้วขมิ้นไหม โอเคขอดูหน่อยนะนี่นะเป็นมะม่วงแก้วขมิ้นลูกใหญ่ๆนะเนื้อเหลืองๆนะ2 ลูกนะครับ35 บาท แล้วก็ด้านในก็จะเป็น
นี่จะเป็นเบอร์ตำหนิแบบ
เบอร์ตำหนิเหรออ๋อตำหนิ นี่ก็สวยครับผม25 บาท3ลูก25 บาทครับผม อันนี้เป็นฝรั่งเนาะ ฝรั่งพันธุ์อะไรแป้นใช่ไหม อ๋อแป้นนะครับผมเดี๋ยวขออนุญาตนะ เห็นนะครับเพื่อนๆนะเป็นแป้นนะ4 ลูก40 บาท ตกลูกละ10 บาทนะลูกใหญ่ๆนะลูกใหญ่ๆเลย
ใส่ยาย
ถ้าใหญ่ก็มีนุ่น55 บาท เนี่ย55 4 ลูกใหญ่ แล้วก็อันนี้เป็นฟ้าลั่นเปล่า
นี่ฟาลั่นเนี่ย
อันนี้ฟ้าลั่นนะอ๋ออันนี้ฟ้าลั่นมี45 45เหมือนกันเนาะ45ลูกเย็นๆเลยครับผมแช่เย็นๆเลยนะน่ากินนะ
ลูกเล็กหน่อย
ฟ้าลั่นมันจะไซส์มันจะไม่ใหญ่เนาะแล้วนี่อันนี้ก็แก้วเนาะ แก้วจะออกเปรี้ยวๆหวานๆนั่นแหละครับอร่อย40แล้วก็45เนาะ จะเป็นฟ้าลั่นก็45แต่ลูกเล็กแต่ว่ามันจะออก อร่อยกรอบนะครับฟ้าลั่นโอเค ขอบคุณครับผมครับผม โชคทวี ทรัพย์ทวีโชคนะครับนี่จ้ะสวนผลไม้นะครับผม ติดต่อสอบถามได้นะครับเบอร์โทรตามนั้นครับผม ขายต่อครับผม นี่จ้ะ ก็เหลืออีกประมาณ2 ล้านเนี่ยครับลุงน้อยมาชมตอนนี้ก็เยอะอยู่นะ รุ่งศิลป์ดำเนินนะครับผม นี่จ้ะ โอเคเนี่ยครับมาดูได้นะครับเดี๋ยวลุงน้อยพาชมอันนี้20 บาทก็ด้านในก็จะทำเป็นกล่องโฟมนะสามารถส่งให้ลูกค้าได้บ้างเนี่ย มาชมได้นะครับ รุ่งศิลป์ดำเนิน เจ๊ขออนุญาตนะ เจ๊ขออนุญาตนะครับถ่ายได้ไหมขอบคุณครับผม อันนี้20 บาทครับเพื่อน ฝรั่งแช่บ๊วย5 ลูกนะครับผม น้อยขออนุญาตนะวางเบาๆนะครับผม อันนี้ก็20 บาทครับเป็นน่าจะ4 ลูกนะครับจะไซส์ใหญ่ขึ้นมาหน่อยนะครับ40 4 ลูก20 บาทอันนี้28ก็ตามไซส์นะครับเป็นน่าจะเป็นพวกแป้นนะครับผม ก็28 บาทแล้วก็48นะครับผม นี่ก็แบบสีออก เหลืองๆเนาะ ด้านในก็จะทำแพ็คกล่องนะ ทำโฟมครับผมจากโฟม อันนี้ก็25 บาท42 บาทมีนะครับผม ฝรั่งกับมะม่วงนะ2 อย่างนะ ตัวนี้จะออกสีแดงๆหน่อย42 บาทนะครับเพื่อนนะ มันก็25 บาท ฝรั่งนะครับผมมนุษย์40 บาท เป็นมะม่วงแก้วขมิ้นนะครับผมเนี่ย40 บาทก็ไซส์3 ลูกนะครับผม นี่มาได้ครับนี่40 บาทไซส์3 ลูกใหญ่ๆเลยนะแน่นๆเลยนะครับผม นี่จ้ะ โอเคเนี่ย สวยๆนะครับผม สวยๆเลยครับลูกสวยๆโอเคครับผม เนี่ยครับฝรั่งแช่บ๊วย นะครับลุงสินนะครับผม เบอร์โทรตามนั้นเลยนะครับเพื่อนนะ โอเคครับลุงน้อยก็พาเดิน มาหมดนะครับมันก็มีไม่เยอะนะครับ ช่วงสายมันก็ของมันจะน้อยครับเป็นบางร้านที่หมดนะ เช้า ที่ 4 ที่ 5ของก็จะเต็มร้านนะมีมะพร้าวน้ำหอมมะพร้าวเผา มะม่วงแช่บ๊วยฝรั่งแช่บ๊วยนะครับผมก็จะอยู่เนี่ยสองฝั่งนะครับอยู่ซอยเดียวนะครับซอย 10นะ เช้ามาเช้าๆนะครับที่ 4 ที่ 5มาของก็จะเต็มนะครับผมประมาณ 4-5 โมงเย็นเขาก็ปิดแล้วครับผม นี่จ้ะ โอเคครับลุงน้อยก็พาเดินหมดเลยนะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกดติดตามให้กับลุงน้อยนะครับผม น้อยก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้นะครับผมเจอกันคลิปใหม่นะครับสวัสดีครับ